เทคนิคการใช้สีประกอบกับการทำลวดลายให้คล้ายกับเนื้อไม้ธรรมชาติทำให้ผนังบ้านที่เป็นปูนทั้งหลังไม่หลงเหลือเค้าโครงของปูนแต่เหมือนบ้านทั้งหลังถูกสร้างขึ้นจากไม้นี่คือความสามารถของนายสมชายเทียนชัยผู้ประกอบการธุรกิจทาสีที่ได้คิดสร้างสรรค์งานขึ้นเพื่อสร้างมูลค่าให้กับอาชีพทาสีบ้านทั่วไป
ฝีมือทำไม่ได้นะ พี่นั่งได้ไหมพี่นั่งได้ไหมแล้วเอื้อมมือเอา นั่งได้ไหมเอื้อมมือเอาครับขอบคุณครับพี่
เพราะชื่นชอบลายไม้ชนิดต่างๆอยู่เป็นทุนเดิมทำให้ช่างสมชายที่ผ่านการอบรมทั้งงานสีและงานปูนปั้นได้นำความรู้มาประยุกต์และคิดต่อยอดจนกลายเป็นลวดลายเอกลักษณ์เฉพาะประกอบกับประสบการณ์ในอาชีพที่สะสมมานานกว่า 10 ปีจึงทำให้ชิ้นงานของช่างสมชายมีคุณค่าและสร้างความแตกต่างจากผู้ประกอบการรายอื่น
ประสบการณ์ ต้องมีประสบการณ์เยอะๆเพราะว่าใช้ประสบการณ์นานก็จะได้ ต้องเรียนรู้ไม้ หน้าไม้ตาไม้เนื้อไม้อะไรพวกนี้ เราต้องรู้ เขาสั่งมาไม้อะไรเราก็ต้อง อย่างเช่นไม้สักทองไม้ประดู่พยุงอะไรพวกนี้เราก็ต้องทำเหมือน ดูหน้าไม้อย่างเดียว ดูของจริงมาแค่นั้นแหละ คือทุกวันเราเดินไปก็ต้องดูไปเรื่อยๆทุกวันเราต้องจำได้ เรื่องของเรื่อง
คือเรียนรู้จากประสบการณ์จริง
นอกจากจินตนาการของช่างแล้วความต้องการของเจ้าของบ้านถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ชิ้นงานแต่ละแห่งมีความแตกต่างโดยเฉพาะโทนสีที่จะถูกผสมตามสีเนื้อไม้ที่มีอยู่จริงผสมกับความต้องการของเจ้าของบ้านขณะที่ลักษณะของตัวบ้านจะเป็นตัวกำหนดความยากง่ายของชิ้นงานส่วนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตารางเมตรละ350 บาท
ถ้าบ้านเก่าจะยาก บ้านเก่าเนี่ยมันต้องมาล้างต้องมาขัด ต้องมาลงน้ำยา ดูความชื้น ทาสีพื้นทาสีไม้วาดลาย เคลือบเงาโอ้โหเยอะ มันเยอะ ถ้าทำตามนี้แล้วไม่ค่อยมีปัญหา ทำขั้นตอนนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้า ทำลูกข้ามตอนไปเนี่ยปัญหาเกิดแน่นอนสีลอกสีร่อนอะไรพวกนี้มีอย่างเงี้ยมีแน่นอน อันดับแรกต้อง ปูน บ้านปูนเก่าต้องทำความสะอาดให้ดี นั่นแหละเรื่อง ถ้าบ้านใหม่ๆไม่เป็นไร ขัดๆหน่อยแล้วทาได้เลย
แม้จะดูไม่ซับซ้อนแต่ช่างทาสีบ้านเป็นลายไม้ในปัจจุบันยังหาได้ยากส่วนทางกับความต้องการของเจ้าของที่พักอาศัยที่ต้องการการตกแต่งบ้านแนวนี้มากขึ้นจึงทำให้อาชีพทาสีบ้านเป็นลายไม้เป็นหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ดีในตอนนี้วรรณิสา ศรีรื่น ไทย PBS รายงาน